Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย มาลบอดีตกันเถอะ ใครว่าอดีตลบไม่ได้ แมกโนเลียขอเถียงค่ะ ลบได้ถ้าเราอยากจะลบ ทุกๆวันถ้าใครใช้ Facebook ก็คงจะเห็นว่ามันจะเตือนความทรงจำในอดีต ตั้งแต่แรกเริ่มเล่นเลยว่า วันนั้นในปีนี้เราเคยบันทึกอะไร โพสต์รูป คลิป ข้อความหรือแชร์อะไรไว้บ้าง หากใครมีไว้แค่ส่องหรืออัปเดตชีวิตเพื่อนๆ เสพข่าวสารอย่างเดียว ไม่ค่อยใช้สื่อสารกับผู้คน ก็ไม่มีให้เห็นหรอก ข้อดีคือไม่ต้องเสียเวลาลบอดีต แต่ข้อเสียคือคุณจะไม่มีอดีตมาคอยเตือน แมกโนเลียมาชวนลบอดีตกันดีกว่าค่ะ เราดูภาพการ์ตูนหนึ่งที่มีคนแชร์ใน Facebook และเราก็ถูกใจมาก ภาพการ์ตูนมี2ช่อง ช่องแรกเป็นภาพผู้ชายกำลังนอนตาค้าง และบอกกับตัวเองว่าอยากนอนแล้ว ช่องที่2เป็นภาพสมองยิ้มแย้มแจ่มใส พูดว่าไม่ เรามาคิดถึงการตัดสินใจโง่ๆ ในอดีตที่เราเคยทำผิดพลาดในชีวิตกันดีกว่า อ่านแล้วหัวเราะเสียงดังเลยค่ะ มันคือเราจริงๆ ตอนกลางวันก็ไม่คิดให้จบๆไป แต่พอกลางคืนปิดไฟปุ๊บคิดปั๊บ เหมือนนั่ง time machine ไม่ใช่คิดแค่วันนี้ แต่ลามไปคิดถึงเมื่อวาน อาทิตย์ที่แล้ว เดือนก่อน ปีกลาย หรือแม้แต่ผ่านไปเป็น10ปี ยังขุดขึ้นมาคิดได้ มีความสุขเหรอ ก็ไม่ ทรมานมากกว่า เพราะมันจะคิดไม่สิ้นสุดไม่จบเรื่อง แต่เราถามเพื่อนๆแล้ว ก็เป็นกันทั้งนั้นไม่ใช่แค่เราคนเดียว เลยสบายใจขึ้นมาหน่อย ฉะนั้นอย่าให้ Facebook ชนะเราสิคะ มันเตือนความทรงจำในอดีตได้ เราก็ลบได้ อย่าเก็บอดีตไว้มากเกินไป ถึงแม้อดีตบางอย่างคือบทเรียน แต่บางอย่างมันคือขยะ ยิ่งถึงวัยแกร่งมีเรื่องให้คิดมากมายก่ายกอง จนล้น memory ในสมอง จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภาพ ข้อความต่างๆ ที่ Facebook ตามมาช่วยทบทวนให้เรา โดยที่เราไม่ได้ร้องขอ หลายอันก็ลืมไปแล้วว่าตอนนั้นพูดถึงใคร ด่าใคร แชร์เพื่ออะไร บ่นอะไร หัวเราะเรื่องอะไร เศร้าทำไม หรือแม้กระทั่งอยู่กับใคร โดยเฉพาะภาพถ่ายที่ขี้เหร่ น่าเกลียด หรือเข้าใจผิดคิดว่าสวยนะตอนนั้น หรือเป็นภาพที่อยากลืม ก็ลบไปเถอะค่ะ อย่าให้ลูกหลานได้เห็น หากมีบางภาพที่เรายังอยากเก็บไว้ แต่ไม่อยากแท็กเพื่อนที่ร่วมเฟรมด้วย ซึ่งเป็นอดีตไปแล้ว ก็ลบได้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปเตือนความทรงจำของเขาด้วย ว่าเราเคยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน ต่างคนต่างเป็นอดีตที่ไม่อยากให้มาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกต่อไป เราทำแล้ว คุณล่ะคะ ทำหรือยัง?